ประชาธิปไตย อันมีประชาชนเป็นไม้ประดับเรายังสยบยอม และ ต่อลมหายใจให้กับ ระบอบการเมือง แต่ไม่ยอมเคารพอำนาจประชาชน ประชาชนเพิ่งค้นพบครับ ว่าตอนนี้ระบอบประชาธิปไตยของบ้านเรา กลายเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีประชาชนเป็นไม้ประดับ ไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง การจัดตั้งรัฐบาลแบบพิเศษ กำลังทำให้พวกเราสูญเสียต้นทุนทางสังคม ที่สำคัญ นั่นคือความศรัทธาของประชาชนในระบบรัฐสภา ความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนเป็นพื้นฐานสำคัญ ในระบอบประชาธิปไตย และเมื่อไหร่ที่ประชาชนหมดศรัทธาต่อระบบการเมือง หรือสถาบันทางการเมืองใดๆแล้ว นั่นย่อมเป็นอันตราย เป็นสัญญาณอันตรายต่อการเมืองของเราในอนาคต ท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากความหวังดี ผ่านไปยัง ท่านสมาชิก รัฐสภาทุกท่านว่า หัวใจ ของปัญหาความขัดแย้งในทางการเมืองในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา คือการปะทะ ขัดแย้งกันระหว่างอำนาจของประชาชน ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง กับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน ท่านประธานครับจนถึงวันนี้ เรายัง หาทางออกจากการเมืองอันนี้ไม่ได้ แล้วเราเห็นว่า ทางออกจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อนี้ ไม่ใช่ การสลายขั้วความขัดแย้ง อย่างผิวเผิน ด้วยการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว แต่ทางออกที่พวกเราต้องช่วยกันแสวงหา คือระบบการเมืองที่จะกลายเป็นฉันทามติใหม่ โดยวางอยู่บนหลักการพื้นฐานสำคัญที่ว่าอำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชนครับ แล้วเมื่อไหร่ ที่เรายังสยบยอม หรือต่อลมหายใจ ให้กับ ระบบที่เราเรียกกันว่าประชาธิปไตย แต่ตอบไม่ได้ว่าประชาชนอยู่ตรงไหน ในระบบนี้ เราจะไม่มีหาทางออก หรือสลายความขัดแย้งได้ครับ เมื่อไร เรายังสยบยอม และ ต่อลมหายใจให้กับ ระบอบการเมือง ที่ บอกว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ไม่ยอมเคารพอำนาจประชาชน เมื่อนั้น ประชาชนจะสูญสิ้นศรัทธาต่อระบบการเมืองของเราในที่สุด และมันสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง รุนแรงในทางการเมืองได้ในอนาคต นี่คือความหวังดีที่ ผมเองในฐานะผู้แทนของพรรคก้าวไกล อยากจะเรียนฝากไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาทุกคน ว่าเราเองก็ไม่ได้อยากเห็นอนาคตแบบนี้ สุดท้ายครับ ผมอยากจะเรียนประธาน สภาผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า แน่นอนครับ ผมทราบดีว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก นับล้านคน กำลังผิดหวัง กำลังโกรธ หรือ กำลังคับข้องใจ กับการเมือง ที่เกิดขึ้น แต่ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน นะครับผ่านประธานรัฐสภาอย่างนี้ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามันได้สะท้อนแล้วว่า สังคมไทยได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว แต่มันยังอาจจะยังเปลี่ยนไม่มากพอ ดังนั้นแม้ว่าท่านจะไม่พอใจ ท่านจะผิดหวัง ท่านจะคับข้องใจ แต่ขออย่าให้หันหลังให้กับการเมือง